เริ่มต้นข่าวแรกครับไปดูการปาร์ตี้เต็มเครื่องแบบครับทางตำรวจนครบาลเองก็จัดการลงโทษเต็มรูปแบบเหมือนกันนะครับเป็นการสั่งขังทันที 3 วันครับรองสารวัตรที่ไปปาร์ตี้โดยแต่งกายเต็มเครื่องแบบครับไปดื่มสุราในโรงพักหลังจากที่มีการตรวจสอบว่าอยู่ในสน.โชคชัยแล้วก็มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงในเรื่องนี้ด้วยครับ หลังจากที่มีผู้นำคลิปเหตุการณ์นะครับผู้ที่แต่งกายคล้ายกับตำรวจครับสังสรรค์ดื่มสุราด้วยเครื่องแต่งกายเต็มยศภายในห้องแต่ว่าไม่ระบุว่าเป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ไหนจนมีผู้เข้าไปวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวางถึงความไม่เหมาะสมทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลครับก็ได้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงพบว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นภายในห้องประชุมงานจราจรของสน.โชคชัยช่วง 5 โมงเย็นของวันที่ 20 มกราคมโดยมีตำรวจอยู่ในเหตุการณ์อย่างน้อย 2 นายผู้กำกับการสน.โชคชัยเลยสั่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงทันทีครับขณะที่กองบังคับการตำรวจจราจรครับได้สั่งลงโทษทางวินัยให้กักขังรองสารวัตรจราจรที่ไปปรากฏตัวอยู่ในคลิปดังกล่าวหลังจากพบว่าเข้าข่ายความผิดวินัยไม่ร้ายแรงลักษณะเป็นการทำให้เสื่อมเสียภาพลักษณ์ขององค์กรครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ